ทะเลเป็นแหล่งกำเนิดของอาหาร และเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คนริมฝั่ง แต่ในความอุดมสมบูรณ์นั้น ไม่ได้มีเพียงของกินที่ปลอดภัย แมงดาทะเลคือหนึ่งในอาหารพื้นบ้านที่ซ่อนพิษร้ายแรงไว้อย่างเงียบงัน พิษที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และคนส่วนใหญ่ไม่รู้เรื่องนี้
แมงดาทะเล มีอยู่สองชนิดหลัก ชนิดแรก คือแมงดาทะเลตัวผู้ ซึ่งในบางพื้นที่ถูกจัดว่ากินได้ แต่อีกชนิดหนึ่ง คือแมงดาทะเลตัวเมีย ตัวเมียมีพิษสะสมอยู่ในไข่และอวัยวะภายใน ความน่ากลัวคือ รูปร่างของทั้งสองชนิด คล้ายกันอย่างมาก จนคนทั่วไปแทบแยกไม่ออก
พิษในแมงดาทะเลตัวเมีย มีชื่อว่าเทโตรโดท็อกซิน เป็นสารพิษชนิดเดียวกับที่พบในปลาปักเป้า พิษชนิดนี้ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส และไม่ถูกทำลายด้วยความร้อน ต่อให้ผ่านการต้ม ทอด หรือย่าง พิษก็ยังคงอยู่อย่างสมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีเซรุ่ม และไม่มียาแก้พิษโดยตรง
เมื่อสารเทโทรโดท็อกซินเข้าสู่ร่างกาย มันจะออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทโดยตรง ขัดขวางการส่งสัญญาณระหว่างเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อ ร่างกายจะค่อยๆสูญเสียการควบคุม ตั้งแต่ปลายมือ ปลายเท้า จนถึงกล้ามเนื้อที่ใช้หายใจ ผู้ป่วยจำนวนมากยังรู้สึกตัว แต่ไม่สามารถขยับ ไม่สามารถร้องขอความช่วยเหลือ
อาการพิษมักเริ่มภายใน สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง เริ่มจากอาการชาที่ปาก ลิ้น และปลายมือ ปลายเท้า ต่อมาคืออ่อนแรง คลื่นไส้ หายใจติดขัด ในกรณีรุนแรง หากไม่ได้รับการช่วยเหลือทันเวลา ผู้ป่วยอาจเสียชีวิตจากภาวะหายใจล้มเหลว
เพราะความเชื่อว่าปรุงสุกแล้วปลอดภัย เพราะความมั่นใจว่าเคยกินแล้วไม่เป็นอะไร และที่สำคัญการขาดความรู้ที่ถูกต้อง แมงดาทะเลไม่ได้ฆ่าคน แต่ความไม่รู้และความประมาท คือสิ่งที่พรากชีวิตไปซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อาหารพื้นบ้าน คือภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมายาวนาน หากแต่ก็มีบทเรียนจากธรรมชาติที่เตือนเราว่า ความรู้ ความเข้าใจ จะทำให้เราปลอดภัย และอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติได้อย่างยืนยาว